หนังสือภูเขาแห่งความสำเร็จของดรพิศลยาบัวแก้วค่ะ
ครับผม
เล่มนี้ใช้การเปรียบเทียบที่แบบว่าเห็นภาพชัดมากเลย คือมองชีวิตเราเหมือนการปีนภูเขาส่วนตัวของเราเองนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งภูเขานี้ก็อาจจะเป็นเอ่อความฝัน เป้าหมาย หรือบางทีก็เป็นอุปสรรคที่เราต้องก้าวข้ามไป แล้วหนังสือก็บอกไว้ชัดเจนนะคะว่า ทุกคนมีภูเขาของตัวเอง
ครับ เป็นคอนเซปต์ที่เข้าใจง่ายดีนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วพออ่านบทนำจบเนี่ยคำถามมันก็ผุดขึ้นมาในใจเลยว่า แล้วเราล่ะ จะเป็นคนที่แบบพอใจอยู่แค่ข้างล่าง ตรงเชิงเขา หรือจะกล้าลองปีนขึ้นไปดูสักตั้ง
อืม เป็นคำถามที่กระตุกความคิดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ การคุยกันวันนี้ก็เลยอยากจะมาลองเจาะลึกแนวคิดจากส่วนนี้กันว่า หนังสือมองเรื่องการเผชิญความท้าทาย มองความสำเร็จไว้อย่างไรบ้างค่ะ
ครับผม
เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะเอ่อทำไมเราต้องปีนภูเขาล่ะคะ อยู่ข้างล่างก็อาจจะสบายกว่าหรือเปล่า
ขึ้นจากข้างในทำให้เราเห็นโลกในมุมที่มันกว้างกว่าเดิม แล้วก็
แล้วก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
ใช่ครับทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นจริง ๆ หล่อหลอมตัวตนของเรา
อ๋อค่ะ
แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ แนวคิดเรื่องภูเขาเนี่ยมันเป็นสากลมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าใครๆก็มีภูเขาในแบบของตัวเองจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องงานที่ท้าทายมากๆ หรือว่าการต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ที่เราไม่คุ้นเคย หรือแม้แต่เป้าหมายใหญ่ ๆ ในชีวิตที่เราตั้งเอาไว้
อือฮึ
ซึ่งกว่าจะไปถึงยอดได้ มันก็ต้องใช้ความพยายาม ความอดทน เหมือนปีนเขาเลยครับ
ค่ะ ในบทนำมีประโยคให้กำลังใจที่ดีมากๆหลายอันเลยนะคะ อย่างเช่น ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบันไดสู่ความสำเร็จ อันนี้คลาสสิกแต่ก็จริงเสมอ
ครับผม
หรือแม้พายุจะโหมกระหน่ำแต่สายรุ้งจะปรากฏขึ้นเสมอ แต่มีอันนึงที่เออชอบเป็นพิเศษคือ ไม่มีเส้นทางเดียวสู่ยอดเขา ทุกคนมีเส้นทางของตัวเองค่ะ
อืม อ๋อ อันนี้ดีเลยครับ มันให้ความรู้สึกว่าเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร
ใช่ค่ะ ไม่ต้องปีนตามรอยเท้าใคร สร้างทางของเราเองได้
ถูกต้องครับ แล้วดูเหมือนว่าหนังสือจะให้ความสำคัญกับการเดินทาง แล้วก็การเปลี่ยนแปลงตัวเองมาก ๆ เลยนะครับ
การเดินทางหมายถึงระหว่างทางเหรอคะ
ใช่ครับ คือมีมุมมองว่าตัวตนของเราที่ค่อยๆ เปลี่ยนไป ที่พัฒนาขึ้นระหว่างทางนี้แหละ คือรางวัลที่แท้จริง อาจจะสำคัญกว่าการไปถึงยอดเขาด้วยซ้ำไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือการเรียนรู้การเติบโตที่เกิดขึ้นระหว่างที่เรากำลังปีน
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
เข้าใจเลยค่ะว่าการเติบโตระหว่างทางสำคัญ แต่ว่า เอิ่มบางทีเป้าหมายมันก็เป็นแรงผลักดันให้เราเริ่มปีนตั้งแต่แรกเหมือนกันนะคะ หนังสือสร้างสมดุลตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ปฏิเสธความสำคัญของเป้าหมายนะครับ เพราะเป้าหมายมันก็คือสิ่งที่ทำให้เราออกเดินทางใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนจะเน้นย้ำว่า อย่าให้การมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวทำให้เราลืมคุณค่าของประสบการณ์ บทเรียนหรือความเข้มแข็งที่เราได้มาระหว่างทาง
อืม ค่ะ
ซึ่งแนวคิดเรื่องการเดินทางที่ว่าเนี่ย มันก็สะท้อนออกมาในโครงสร้างของหนังสือเลยนะครับ ถ้าเราดูสารบัญ
จริงด้วยค่ะ พอลองดูสารบัญแล้วเหมือนเรากำลังดูแผนที่การเดินทางผจญภัยเลย เริ่มจากบทที่ หนึ่ง จุดเริ่มต้นของนักเดินทาง
ครับ
แล้วก็ไปเจออุปสรรคหนักๆในบทที่ สอง พายุลูกแรกอะสิ
ครับ
บทที่ สาม คืนที่มืดมิดอะไรแบบนี้
ใช่ครับ แล้วจากนั้นก็เป็นช่วงของการฟื้นตัว ค่อยๆ ค้นพบพลังใจ อย่างในบทที่ สี่ ที่มีตอนชื่อไม้เท้าแห่งปัญญาแบบเนี้ย
ค่ะค่ะ
แล้วคอยมุ่งหน้าสู่เป้าหมายในบทที่ ห้า เส้นทางสู่ยอดเขา แล้วก็ไปถึงบทสรุปของการพิชิต แล้วก็มองไปข้างหน้าในบทท้ายๆ ใช่เลยครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ผู้เขียนบอกไว้ในบทนำว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแค่คู่มือ how to แบบสำเร็จรูป
อ๋อ ไม่ใช่คู่มือสอนปีนเขาสินะคะ
ประมาณนั้นครับ แต่ต้องการจะเล่าเรื่องราวของการเดินทาง แล้วก็จุดประกายพลังของหัวใจ ให้คนอ่านรู้สึกมีกำลังใจ แล้วก็ที่สำคัญคือ กระตุ้นให้เริ่มต้นลงมือทำมากกว่าจะให้สูตรสำเร็จตายตัว
อืม เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นแก่นสำคัญที่เราพอจะจับได้จากบทนำกับสารบัญนี้ก็คือ ทุกคนมีความสามารถมีศักยภาพซ่อนอยู่ข้างใน
ครับผม
ไม่ควรกังวลหรือกลัวที่จะเริ่มปีนภูเขาของตัวเอง แล้วถึงแม้ต้องเจอความยากลำบาก ล้มลุกคลุกคลานบ้าง ก็ขอให้เชื่อมั่นแล้วก็ก้าวต่อไป
ใช่ครับ
เหมือนที่หนังสือบอกว่า คุณทำได้ แม้จะต้องล้มและลุกขึ้นใหม่
ใช่เลยครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่เอ่อผมว่าน่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
คือจากชื่อบทหลังๆ อย่างบทที่ เจ็ด เดินทางต่อไปไม่มีวันสิ้นสุด หรือบทที่ สิบ ภูเขาลูกใหม่ที่รออยู่เนี่ย
ค่ะค่ะ
ดูเหมือนว่าหนังสือจะบอกเป็นในๆว่า การพิชิตยอดเขามันอาจจะไม่ใช่จุดจบของการเดินทางเสมอไปนะครับ
อ๋อ หมายถึงพอถึงยอดแล้วก็ยังมีต่อ
อาจจะเป็นแบบนั้นครับ คำถามที่น่าคิดตามก็คือ เมื่อเราพิชิตภูเขาลูกหนึ่งในชีวิตได้แล้ว อะไรคือภูเขาลูกต่อไปที่รอท้าทายเราอยู่
อืม น่าคิดค่ะ
แล้วการเดินทางครั้งใหม่นั้น มันจะให้อะไรกับเราได้อีกบ้าง มันเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าจะกระตุ้นให้เราสำรวจตัวเองต่อไปได้ดีทีเดียวครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากเลยค่ะ ทำให้เห็นว่าการเติบโตมันไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ นะคะ